If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผมไอแมวแห่งโชคลาภทุยไอแมวเนาะอยู่กับผมไอตีบายแกลแจ็คพอตนะอยู่กับอ่าไอแมวแห่งโชคลาภหรือว่าพี่ Fortune Tiger กับช่วงเวลาแกรนแจ็คพอตกันดีเช่นเคยนะฮะซึ่งวันนี้นะผมเราก็ไม่ได้ตามช่วงเวลานะครับอยู่กับช่วงเวลาตอนนี้ก็ยี่สิบสามถึงตีหนึ่งแล้วนะมันก็จะมีเกมอ่าเชฟนะฮะตามใจเชฟกับพี่เสือพี่แมวอ้วนของเรานะแล้วก็มีค่ายพามาติค่ายพีพีค่ายอ่าจิวลงจิวลี่อะไรเยอะแยะไปหมดนะพูดคุยไปในกลุ่มเกมไหนแตกไม่แตกเขามีแจ้งกันแน่นอนก็ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาพกมา สามพันห้าร้อย นะฮะก็ขออนุญาตหยอด bet สูงไว้ก่อนนะครับเริ่มต้นนี้แนะนำหยอด bet สูงก่อนนะสักสิบก็ยังดีสิบยี่สิบนะกำลังดีนะมันอาจจะเจ็บๆนิดนึงนะถ้ามันอ่าไม่มานะแต่ถ้ามันมานี่พุ่งพลาดนะผมเป็นอะไรที่จบเกมได้ไวว่องและว่องไวนะท่านผู้ชมอ่ะเข้ามาหาเป็นกำลังใจให้เฮียนะผมโดยการกด subscribe กดไลค์เด้อเด้อมีทั้งสามช่องทางเลยเด้อเพื่อนนะไปลูกสี่ทักสิบนะสิบแรกนี่เงียบกริบหยิบสองนี่เงียบหรือเปล่านะเพื่อนกระดิบไปโอเคโอเคลูกได้คืนมาร้อยห้าอีกสักสิบแรกนะเพิ่มความเสียวซ่านในร่างกายสามสิบบุญเลยนะมึงเอ้ยเลทกากมากนะดูทรงรอบนี้เราต้องนวดกระนงระนาเรานวดระนาบไปต่อแล้วกันนะอ๋อสี่สิบนะดูแล้วกันว่าจะถึงร้อยหมุนไหมถ้าร้อยหมุนนี้มานี่คืออ่าเรทค่อนข้างจะระดับกลางนะร้อยหมุนนี่กำลังดี <laughs> เยอะขึ้นเลยหมุนเนี่ยบางทีมันก็มาก่อนนะเรทมันไม่แน่ไม่นอนนะแค่อยู่ที่ช่วงเวลานะมาช้าก็อดไปมาเร็วก็ได้ไปนั่นเองนะก็ดูทรงแล้วกูมาช้าเนี่ยรอบเนี้ยอ่าไม่ เงียบเกินนะบางทีเนี่ยใจวิววิวนะกระดิบไปลูกกระดิบไปลูกกระดิบไปลูกกระดิบไปหนึ่งทีฮัลโหล baby baby girl จักดีจักดีไอ้สิบหมุนแล้วกันนะอุ้ยทองมาเรียบร้อยมาแล้วหนึ่งดอกครับท่านผู้ชมหกร้อยไปได้คืนมาโล่งใจนิดนึงสามพันนี้กูจะเอ่อหดตดหายหรือเปล่านะบลิ้มน้องส้มน้องส้มคันหูเหลือเกินเอาหน่อยครับพี่เสือนะโชว์ฤทธิ์เดชโชว์ฤทธิ์โชว์เดชหน่อยแงเอ๊ะจะกระดีพระเจ้าช่วยกูด้วยยังไม่สุก bet สิบก่อนละกันนะนวดสักสิบที จะเฮงหรือจะห่วยโอเคมาหน่อยครับ เฮ้ย bet สิบโอ้โหสองร้อยเองน้อยเกินฮัลโหล ใจเย็นนะเล่นแบบนี้ต้องใจเย็นนะแล้วก็แล้วก็อีกสักสิบไหมไป ไม่ค่อยมั่นใจเลย rate มันกากเหลือเกินรอบนี้ เดี๋ยวเรารอดูจังหวะแล้วกันนะแล้วค่อยเพิ่ม bet สูงๆนะอัดไปเขาเรียกว่ายัดยอดหน้านะครับ อืม เอาหน่อยไปยอดสามสิบหนึ่งสิบทีไปหนึ่งสอง ผมว่าใกล้แล้วนะ เพราะว่า rate มันค่อนข้างจะอ่านานนมแล้วก็นมนานเหลือเกินนวดกันอยู่แบบเข็ดมงเข็ดมือไปแล้วนะเข็ดมือกับผีและออโต้ ไปสิบนะ ไม่งั้นเหลือพันเจ็ดแล้วว่ะ เอายังไงดีท่านผู้ชม ยัง ยัง ยังยังฮัลโหลเบบีเออ เอาหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่าโอเคไปไปไปห้าสิบ bet ห้าสิบ bet ห้าสิบผมว่ามันใกล้แล้วนะเอาจริงๆวัดดวงไปเลยไหมเหลือแค่หนึ่งพันเนี่ย รุยทองมาช่วยชีวิตอีกแล้วกูรอดไปดึงเปราะ ได้คืนมาสองพัน ใจวิววิวนะเอาจริง ไม่เงย โอเค เรียบร้อยกูขอแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่เอาเป็นหลุมเป็นบ่อขอคูณสิบเน้นๆขอคูณสิบเท่านั้นถ้าไม่คูณสิบหมดนะกูบอกเลยหมดตูดอุ้ยสวยวิธีกูดห้าพันวุ้ยคูณสิบแต่ทุยห้าพันคูณสิบห้าร้อยคูณสิบ ห้าพันป่ะวะ โอเคห้าพันจริง อ้ายดี เอ้ยกล้าวหน้าขึ้นมานิดนึงนะกู วิลิโกวิลิกูดนะยอดไปลูกสามสิบหมุนก่อน เดี๋ยวว่าจะอยาก bet ร้อยดูไหม ขอลองดูเชิงก่อนนะ เพราะว่ามันเกลืออยู่นานซึ่งมันเพิ่งมาดอกแรกดอกที่สองมันต้องมีแน่นะมันต้องซ้ำแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าหมุนที่เท่าไหร่นั่นเองนะ ขอไม่เกินร้อยห้านะร้อยหกร้อยเอ้ยร้อยห้าวะร้อยสักร้อยเจ็ดสิบหมุนนะประมาณเหลือเกือบเกือบสองร้อยเลยนะผมว่านะ น่าจะถึงแล้วนะลืมโอเคยัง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  เสียวซ่านเลยนะถ้ามาไปห้าสิบก็เอานะ สิบเค ก็พอแล้วนะจริงๆคือเราต้องเล่นแล้วออกให้ไวนะ คือเข้าแล้วก็ออกให้ไว bet ร้อยเลยไปเพื่อนอย่ารอช้าอยู่หนึ่งโอ้โหหนึ่งหมุนมาเฉย โอ้โหแม่งพกอะไรมาวันนี้ดวงมันดีเหลือเกินเออมันต้องบันดันเลยครับท่านผู้ชมนี่แหละครับการหยอด bet ที่แท้ทรูนะ คือถ้ามันติดจริงๆเนี่ยแล้วคนมันจะติดมันก็ติดแล้วติดแล้วมันพุ่งไงแล้วคือถ้า bet สูงมันพุ่งนะท่านผู้ชม สี่หมื่นครับท่านโอ้โหห้าหมื่นนะตีไว้ห้าหมื่นว่าสี่สิบเก้าเคนะโอ้โหนี้เลยนะวิชาหยอด bet โบนัสเดือดนะ โบนัสโบนัสรอบนี้เดือดจริงอ่ะก็เป็นว่าใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแกรนด์แจ็คพอตลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะ ไม่คิดเลยมันจะมาเร็วขนาดนี้นะจริงไม้แรกมาเลยนะเพิ่ม bet ร้อยนะโอ้โหลุ้นแบบใจวิววาววิวเลยนะ อ่ะก็โอเคครับผมก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะกด sub กดไลค์กันด้วยนะผม ก็นะฮะมีทั้งสามช่องทางเลยนะก็ไปแล้วผมบ๊ายบายเพื่อน